ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะจากชั่วโมงที่แล้วนะคะเราเรียนกันถึงตอนที่ เท่าไหร่นะศศิประภา เป็นตอนที่ ขุนแผนใช่ไหม ขอนางราวทอนก็ติดคุก ถูกไหมคะส่วนนางวันทองก็ถูกขุนช้างฉุดไปอยู่ด้วย นะคะจนกระทั่งขุนช้างนี่ไม่รู้หรอกว่านางวันทองตั้งท้องทีนี้เรามาดูตัวละครกันนิดหนึ่งไหนๆก็ติดให้ดูแล้ว นะคะ คนนี้ก็คือสมเด็จพระพันวษาตามท้องเรื่องนะคะซึ่งเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง นะคะแห่งกรุงศรีอยุธยา ทีนี้บุคคลคนนี้ก็คือขุนศรีวิชัย นะคะแต่งงานกับนาง เทพทองได้ลูกออกมาก็เป็นขุนช้าง เห็นว่าพ่อก็หล่อแม่ก็สวยแต่ลูกออกมานะคะก็ขี้เหร่พอสมควร อันนี้ก็คือนางศรีประจัน นะคะ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ดูเหมือนว่าจะบังคับให้นางวันทองเนี่ยแต่งงานกับขุนช้าง นะคะไม่แต่งก็ตี นะคะเป็นแม่ของนางพิมพิลาไลยหรือนางวันทอง นะคะส่วนคนนี้ก็คือขุนไกรคนพ่าย นะคะ นี่ก็คือนางทองประศรีภรรยา มีลูกออกมาเป็นขุนแผน ขุนแผนแต่งงานกับนางพิม ก็ได้ลูกออกมาก็คือพลายงาม นะคะและกุมารทองนี่ก็เป็นลูกของขุนแผนกับนางบัวคลี่ นะคะตามที่เราเรียนไปแล้ว เอาละทีนี้เราเข้าสู่เนื้อเรื่องของเราเลย ลูกเปิดไปหน้า122นะคะ เราไปดู122ดูเหมือนจะเป็น123ถ้าจำไม่ผิด123นะคะลักษณะคำประพันธ์เป็นกลอนแปด นะคะ เจออย่าง223โทษที223ใช่ นะคะ223เตรียมดินสอนักเรียนเตรียมดินสอเลยนะคะทางบ้านเตรียมดินสอเปิดหนังสือเพื่อที่เราจะได้รู้คำศัพท์บ้าง เพราะม.1 ถ้าเขาออกมาแล้วก็ถามคำศัพท์เราตอบเขาไม่ได้ นะคะครูจะสอนละเอียดเลยจะไม่เล่าแล้ว เพราะถ้าเล่ามานักเรียนจะไม่เข้าใจในเรื่องของวรรณคดีไม่รู้รสของวรรณคดี นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้นักเรียนดูครูอ่านให้ฟังเพราะเราไม่สามารถอ่านพร้อมกันได้ นะคะอยู่ทางบ้านก็ลองอ่านพร้อมกันไปก็ได้แล้วก็บอกครานั้นวันทองผ่องโสภา อยู่เคหากับขุนช้างให้หมางหมอง ไม่มีสุขทุกเวลาน้ำตานองด้วยว่าท้อง10 เดือนไม่เคลื่อนคลาย เคหาแปลว่าอะไรลูก โทษนะขออนุญาต เคหาหมายถึงบ้านนะคะ หมางหมองก็คือไม่มีความสุข นะคะตอนนี้นางวันทองตั้งท้องได้10 เดือนแล้ว นะคะ จะคลอดบุตรสุดปวดให้รวดร้าวตึงหัวเหน่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยต้นขาแสงหิ่งห้อยปล่อยพรายพรั่งสายตาจะเรียกหาขุนช้างให้หมางใจ ครูอ่านยาวเลยนะแล้วเดี๋ยวแปลกันที่หลัง แต่นวดนวดปวดมวนให้ปวนปั่นสุดจะกลั้นกรอกหน้าน้ำตาไหลไปยุงท้องร้องเรียกพวกข้าไทย จะขาดใจแล้วช่วยด้วยแม่คุณ ตรงนี้แปลให้ฟังเลยคำมันไม่ยากนะนิทานพื้นบ้านเนี่ยคำง่ายๆอ่านแล้วก็เข้าใจได้ทันทีเลยนะคะเขาบอกว่านางวันทอง อยู่กับขุนช้างมานานเท่าไหร่แล้ว กี่เดือนคะ10 เดือนอยู่มา10 เดือนแล้วนางบอกนางไม่เคยมีความสุขเลยนะ ทีนี้ถึงเวลาที่นางจะต้องคลอดบุตรเกิดเจ็บท้องขึ้นมา แสดงว่าพลายงามอยู่ในท้องแม่ถึง10 เดือนแล้ว นะคะถึงเวลาที่จะคลอดบุตรมันก็ทำให้เกิดอาการปวดท้อง นะคะ นะก็บอกตึงหัวเหน่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยต้นขา หัวเหน่าคือตรงไหนตึงหัวเหน่าหัวเหน่าก็คือส่วนที่อยู่ใต้สะดือลงมานะคะร่างกายของเราในระหว่างท้องน้อยกับอวัยวะเพศของฝ่ายหญิงนะคะมันจะปวดเพราะเลือดมันจะไปคลั่งความปวดทำให้นางทำไมร้องครวญครางแต่ผู้ที่อยู่ใกล้นางกลับกลายเป็น ขุนช้าง ซึ่งนางไม่ชอบขี้หน้าเลยนะ ก็ได้แต่นวดขาของตัวเองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งทนไม่ไหวแล้วพยุงท้องร้องเรียกพวกข้าไทยจะขาดใจแล้วช่วยด้วยแม่ ก็ร้องเรียกพวกบ่าวไพร่ให้มาช่วย ขุนช้างตื่นฟื้นตัวหัวผงก เห็นเมียตกใจผวาว้าวุ่นประคองนางพลางบ่นเอาต้นทุนจะท้อแท้แม่คุณจงแข็งใจ พลางดูท้องร้องว่าออกแล้วสิ ตั้งสติอารมณ์จะข่มให้ นางวันทองร้องเสือกกิ้งเกลือกไป ขุนช้างได้หมอนรองประคองคอ เห็นไหม นะคะนางวันทองก็พยายามที่จะ ร้องเรียกพวกบ่าวไพร่ให้มาช่วยขุนช้างนอนอยู่ข้างๆก็รู้ตัว ก็คิดว่าโอ๊ยเมียกำลังจะคลอดลูกแล้วก็เข้ามาประคองแต่นางวันทองก็ผลักไสแล้วก็บอกไม่ต้องมายุ่งเสือกไม่ต้องยุ่งขุนช้างก็ไม่ได้ท้อแท้เอาหมอนรองคอให้กับนางนะคะแล้วก็ร้องเรียกบ่าวไพร่ เรียกหาคนอลหม่านบนนอกชานผู้หญิงวิ่งออกสอให้ไปรับยายสายกับยายยอแต่ล้วนหมอตำแยเซ็งแซ่มาหมอตำแยคือใคร หมอตำแยคือ
ยายสาย คนที่มาทำคลอดสมัยก่อน
ใช่คนที่มาทำคลอดให้ในสมัยก่อนนะคะเป็นการคลอดแบบชาวบ้าน นะคะและหมอตำแยที่ขุนช้างให้ไปตามก็คือ ใครเอ่ย
ยายสาย
ยายสายกับ
ยาย
ยายยอสองคนให้ไปตามยายสายกับยายยอมา เขาถือท้องต้องถูกพระรุกดักเอาหน้าคว่ำไขว่ขวางเข้าทางขวาที่ผันแปรแก้ไขใกล้เวลาบ้างตำยาตำยำส้มต้มมะขาม บ้างตำยาขยำส้มต้มน้ำร้อน นางมันทองร้องไห้ใจจะขาดพอกรรมมัชวาดวาตะปะทะถอน อรุณฤกษ์เบิกสุรินทินกรอุทธรคลอนเคลื่อนคลอดไม่วอดวายนักเรียนดูคำศัพท์ที่ลูก กรรมมัชวาดคืออะไร กรรมมัชวาดนี่คือลมเบ่ง นะคะลมเบ่งสำหรับคนที่ตั้งครรภ์เวลาจะคลอดลูก มันจะมีลมเบ่งถ้าไม่มีลมเบ่งไม่ต้องบอกก็เบ่งแล้วก็เบ่งไม่ออกนะคะ อรุณฤกษ์เบิกสุรินทินกรทินกรแปลว่าดวงอาทิตย์ นะคะ นางวันทองก็เจ็บท้องจนกระทั่ง นานแค่ไหนพอมีลมเบ่ง นางวันทองก็คลอดเจ้าพายงามตอนเวลา ไหน อรุณฤกษ์เบิกสุรินทินกรรุ่งเช้าเมื่อแสงอาทิตย์ ขึ้นจากขอบฟ้า นางวันทองก็คลอดออกมาพอดี นี่ก็บรรยายว่าไงพอพ้นท้องร้องแว้นางแม่หวีดแว้ก็คือเสียงใคร เสียงเด็ก เด็กเวลาคลอดออกจากท้องก็จะร้องแว้ นะแว้แว้ออกมาส่วนแม่ก็ทำไมกรีดร้องนะคะ หน้าซีดอกสั่นขวัญหาย ขุนช้างมองร้องไอ้หนูเป็นผู้ชายที่ย่าใหญ่เยี่ยมลูกให้หยุดยาเป็นไง นะไอ้เจ้าขุนช้างพอเห็นลูกก็เป็นไงได้ลูกชาย แล้วเขาก็บอกว่าทั้งย่ายายเยี่ยมลูกให้หยุดยาย่าในที่นี้อ่ะย่าทิพย์ก่อน ย่าทิพย์ก็คือใคร ใครเป็นแม่ของขุนช้าง นางอะไร
เทพทอง
นางเทพทองเป็นแม่ของขุนช้างตอนนี้ก็มีศักดิ์เป็นย่าเพราะขุนช้างคิดว่าตัวเองเป็นพ่อ ส่วนยายก็คือใครแม่ของนางพิมพิลาอะไร นางอะไรลูก เฮ้ยแต่จำตระกูลเขาไม่ได้ทำข้อสอบไม่ได้ก็ถามลูกใครเป็นลูกใครนะ นางอะไร
นางศรีประจัน
นางศรีประจันหรือนางทองประศรี นางศรีประจันเป็นแม่ของนางวันทอง ก็มีศักดิ์เป็นยายนะคะก็บอกว่าหลานยายสนิทกว่าหลานย่า นะทีนี้เขาบอกแล้วทอดเตาเข้าไฟไม่ค่อยเจ็บครั้นจะเก็บความกล่าวยาวนักหนาแค่กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงไว้จนใหญ่มากระทั่งอายุเจ้าได้9 ปีเป็นอย่าง การอยู่ไฟของคนคลอดบุตร นะคะเขาไม่กล่าวถึงเพราะเขาบอกมันยืดยาวพิธีการมันเยอะข้ามไปเลยแล้วกัน จนกระทั่งตอนนี้พลายงามอายุได้9 ปีแล้ว ไม่คลาดเคลื่อนเหมือนแม้นขุนแผนพ่อ เหลืองละอออวบอ้วนเป็นนวลสีทั้งจุกผมกลมกล่อมกระหม่อมดีช่างพาทีฉอเลาะพูดเพราะค่ะตรงนี้ลูกทำเครื่องหมายปีกกาไว้เลย ตั้งแต่ไม่คลาดเคลื่อนเหมือนแม้นขุนแผนพ่อ นักเรียนทำเลยนะคะ ตรงนี้เป็นลักษณะของการพรรณนาโวหารนะคะพรรณนาคือการบรรยายให้เห็นภาพพจน์ เห็นไหมก็บอกเจ้าพลายงามเนี่ยมันเหมือนพ่อเป๊ะเลย นะผิวพรรณก็ดีดีนะอ้วน ไว้ผมจุกนะคะกระหม่อมก็เป็นยังไงสวย นะคะแล้วก็เป็นไงเป็นเด็กที่ช่างพูดช่างประจบช่างฉอล้อช่างจำนันจา นะคะนั่นคือพลายงาม นางวันทองเนาะคนึงถึงขุนแผนที่ลูกแม้นเหมือนเหลือเป็นเชื้อสายบอกเบาใกล้ให้สำเนียกเรียกลูกชายชื่อว่าพลายงามน้อยเกื้อก่อนกัน นางวันทองอยู่กับขุนช้างแต่ไม่ได้เคยคิดถึงขุนช้างเลยไล่ไปคิดถึงแต่ขุนแผน นะคะยิ่งเห็นลูกหน้าเหมือนขุนแผนด้วย ก็ยิ่งคิดถึงหนักขึ้นก็เลยบอกบ่าวไพร่ต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกลูกฉันว่าคุณหนูคุณหนูแล้วนะ แต่ให้เรียกชื่อว่า พลายงาม พอให้เรียกชื่อพลายงามปั๊บเป็นไงขุนช้าง ลมจะจับเพราะตอนนั้นเล็กๆก็คิดว่าเป็นใคร เป็นลูกตัวใช่ไหมเด็กหน้าเปลี่ยนตั้งเก้าหน้า ก็คิดเอ๊ะเล็กๆหน้าเหมือนพ่อจมูกเหมือนแม่ตาเหมือนยายก็ว่าไป พอโตขึ้นหน่อยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ7 ขวบ8 ขวบก็เริ่มคิดหน้าไม่เหมือนเรานะเหมือนใครเนาะ ขุนช้างก็สงสัยอยู่แล้วเหมือนกันหน้าเหมือนใครแต่นึกไม่ออก นะคะก็ยังคิดว่าลูกตัวแต่ยังนึกไม่ออกจนกระทั่งนางวันทองให้ชื่อลูกชายว่าพลายงาม และขุนช้างเป็นไงดูสิ ฝ่ายขุนช้างหมังจิตที่คิดแค้นเห็นไหมพอตั้งชื่อพลายงามปั๊บแค้นน่าดูเลย ลูกขุนแผนมั่นคงไม่สงสัย เมื่อกระนั้นเหมือนกูคันดูไปก็กลับไพร่เหมือนพ่อไอ้ทรพี เห็นไหม นะเรียกลูกว่าไอ้ทรพีทรพีคือใคร เรียนรามเกียรติ์มาแล้วทรพีคือ ลูกของ ทรพาน ใช่ไหมพระอิศวรสาปให้ลงมาเกิด แล้วก็บอกว่ามาเกิดเป็นควายนะแล้วจะต้องตายเพราะลูก ทรพีก็เลยฆ่าลูกที่เป็นตัวผู้หมดเลย ก็ยังเหลือไอ้ทรพานก็ยังเหลือไอ้ทรพีอยู่ตัวนึง นะคะไปหาอ่านเอาไประลึกชาติเอา นะแต่เขาเรียกคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ว่า ลูกทรพี นะขุนช้างก็เรียกพลายงามว่าไอ้ลูกทรพี แต่เล็กๆก็เหมือนกูอะนะไปไปมามาเป็นไงหน้าไม่ใช่แล้ว ตรงนี้ถือเป็นคำหยาบนะ นี่อีแม่มันวันทองก็สองจิตเห็นไหมด่าแล้วนะด่านางวันทองนะ อีแม่มันวันทองก็สองจิต ช่างประดิษฐ์ชื่อลูกให้ถูกที่เรียกว่าปลายคล้ายผัวอีตัวดี ทุกราตรีตรึกตราจะฆ่าฟันเห็นไหม ด่าว่าอีแม่มันก็คือนางวันทองเนี่ยเป็นคนสองใจและอีสองใจ นะแหมช่างตั้งชื่อลูกนะตั้งเสมือนพ่อมันเลยนะพ่อมันชื่อพายแก้วลูกมันชื่อพายงาม เพราะฉะนั้นทุกวินาทีขุนแผนก็คิดหาวิธีที่จะฆ่าพายงามอยู่ตลอดเวลา นะคะพอวันทองน้องป่วยลงด้วยเคราะห์มาจำเพาะวิโยคให้สบสันฟังเสียงเงียบระงับหลับกลางวันพายงามนั้นนั่งกับพ่อที่หอลาน ครูไม่ต้องแปลนะมันชัดเจนอยู่แล้วนะ ขุนช้างเห็นเป็นทีไม่มีเพื่อนแจ้งชี้เชิญชักพาลงมาล่าง ให้ขี่หลังนั่งบ่าแล้วว่าพลางไปชมกวางไปชมช้างกวางทรายมีหลายพันนะ ทั้งนกยูงฝูงหงมันลงเกลื่อนจับไก่เถื่อนมาเลี้ยงฟังเสียงขัน ผู้ที่เพลินเดินพลางกลางอลันแกล้งให้มันดูแลฝูงแกกา โพระดกนกงัวกับตัวเต้นกระแตเล่นไม้โจรโผนผวาเจ้าพลายงามถามพ่อผู้จ้อมาขุนช้างพาเลี้ยวไปป่าไม้สูง ตรงนี้แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของป่า ใช่ไหมลูกว่ามันอุดมสมบูรณ์นะในสมัยนั้นน่ะ เห็นไหมมีทั้งช้าง นะทั้งกวางทั้งทรายมีนกยูงมีหงส์ไก่เถื่อนคือไก่อะไร ไก่เถื่อนคือไก่ป่า นะมีนกพระดกมีนกงั่วมีกระตั้วมีกระแตไอ้นี่ก็กระโจนคล้ายๆกระรอก นะชวนเจ้าพายงามคุยจนเจ้าพายงามเนี่ยเพลิดเพลินเจริญใจไม่ได้ดูทางเลยแล้วก็เป็นเด็กด้วย แต่พอมาถึงตรงที่ สงัดหน่อยเห็นลับลี้ที่สงัดขัดเขมร ขัดเขมรคือการนุ่งโจงกระเบนแต่ล้างขึ้นมาให้เหนือเข่า นะคะ สะบัดเบนเบือนเบี่ยงลงเสียงขลุง ป่าเตะซ้ำตั้มถางเข้ากลาง ถีบกระทุ้งท้องทุบเสียงอุบโอยพายงามร้องสองมือมันอุดปากดิ้นกระดาษถลักถลายร้องไห้โหยพอหลุดมือหรือท้องมันลองโวยบอกพ่อโบยตีชั้นแทบบรรลัย ตรงนี้นักเรียนเห็นอะไรบ้าง นะคะใช้คำให้เธอเห็นภาพพจน์มันก็เข้าขั้นของการพรรณนาโวหารแล้วจุดเด่นก็คือ ใช้อะไรความเด่นคือใช้คำที่ให้เห็นภาพเห็นไหมคะพูดจ้อมาเสียงสงัดขัดเขมรเนี่ยตรงนี้ไหมป่าเตะซ้ำตั้มถางเข้ากลางกงถีบกระทุ้งท้องทุบเสียงอุดโอย นี่คือการทำไมทำร้ายร่างกายทารุณกรรมเด็กนะ พอนั่นปั๊บก็จับมันเหวี่ยงลงมาข้างล่างทีแรกก็พาขึ้นบ่าใช่ไหมขึ้นบ่า เนี่ย นะคะพาขึ้นบ่า แล้วถ้าขัดเขมรก็ต้อง ถลกขาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพื่อที่ไม่ให้มันเกะกะเวลายกขายกแข้ง นะคะอยู่อย่างนี้ก็จับมันเหวี่ยงมาข้างหลัง พอจับเหวี่ยงไปข้างล่างปั๊บก็เตะซ้ำทั้งเตะทั้งของทั้งกระทืบ นะคะพอมาพลายงามร้องก็ทำไมเอามืออุดปาก ร้องหาแม่ก็อย่าร้องนะ นะคะเนี่ย ก็ใช้วิธีนี้ แล้วก็ร้องเรียกแม่แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยพ่อจะฆ่าหนูแล้วนะไม่เห็นแม่เลยหาน้ำตาตกขุนช้างชกฉุดคร่าไม่ปราศัยปราศัยก็คือไม่ปราณี จนเหงื่อตกกระปรกกระปรอมขึ้นคล่อมไว้หอบหายใจฮักฮักเขาหักคอใครหอบ แต่เตะซ้ำทั้งท้องทั้งทุบทั้งเอามืออุดปากแล้วก็กระโดดขึ้นคล่อม แล้วก็ปิดปากมันไว้ขึ้นคล่อมไม่ขึ้นคล่อมเปล่าแต่ทำไม กระแทกด้วยตัวขุนช้างเองก็เหนื่อยนะคะพายงามนิ่งสิ้นเสียงสำเนียงร้องยกแต่สองมือไหว้หายใจออก มันห้ามว่าอย่าร้องก็ต้องรอเรียกหม่อมพ่อเจ้าขาอย่าฆ่าเลยเห็นไหมการออดอ้อนของพายงามพายงามนี่ออดอ้อนเก่งแต่ก็ไม่มีผล แต่เอายกมือไหว้พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่ออย่าทำหนูเลยนะ แต่จงเห็นแก่วันทองของลูกบ้างพ่อขุนช้างใจบุญพ่อคุณเอ๋ย ช่วยปลูกฝังลูกไว้ใช้เช่นเคยพงกเงยมันก็ทุบวูบลงไปเห็นไหม โอ้ยพ่อช้างใจดีพ่อช้างรูปหล่อพ่อช้างอย่าทำหนูนะพ่อช้างนึกถึงแม่นะสารพัดสารเพที่จะพูด บีบจมูกจุกปากลากกระแทกเสียงแอ๊กแอ๊กอ่อนซบสลบสลายเป็นไงแล้วพลายงาม สลบไปแล้วถูกทุบซะสลบแล้ว พอผีพรายนายขุนแผนผู้แว่นไวเข้ากอดไว้ไม่ให้ถูกลูกของนาย ขุนช้างเห็นว่าทับจนตับแตกเอาคาแฝกฝุ่นกลบให้ศพหาย แล้วกลิ้งขอนซ้อนทับให้รับกายทำรอยชายชมป่ากับมัน เห็นไหมคะ เนี่ย ค่ะ พอเห็นว่าเงียบไปก็คิดว่าตายก็เอาหญ้าแฝกเอาใบไม้เนี่ยกลบ เกลื่อนศพเสร็จแล้วก็หาท่อนซุง ทับลงไปอีกทีแต่บังเอิญโชคดีที่มีผีพราย นะคะคนของขุนแผนมาช่วยเอาไว้เอาตัวเองบังขอนไม้ไว้ ทำให้พลายงามเนี่ยไม่ได้รับความกระทบกระเทือนตรงนี้มากนัก เสร็จแล้วขุนช้างทำไงคิดว่าตายแล้วสบายใจ เดินกลับบ้าน อย่างอารมณ์ดีเลยเห็นไหมนี่คือการทำไมคนใกล้ชิดใช่ไหม แต่คนใกล้ชิดเพราะฉะนั้นคนที่ใกล้ชิดเราบางครั้งก็ไว้ใจไม่ได้ แต่พลายงามไม่รู้นี่ว่า ขุนช้างไม่ใช่พ่อชวนมาก็มานะคะทีนี้เรามาดูต่อ นางผีพรายจะทำยังไงต่อช่วยแล้วนะ ฝ่ายผีพรายนายขุนแผนแค้นขุนช้าง นะอุตส่าห์ง้างขอนใหญ่ให้ไปเลื่อน แล้วเป่าแก้แผลหายละลายเลือนเจ้าพรายเพื่อนพลายฟื้นเหมือนตื่นนอน ตื่นแล้วนะนางผีพรายช่วยแล้วนะเป่าแล้วนะเป่าเพียง นางพรายบอกว่าเราบ่าวขุนแผนมาทำแทนเมื่อมันพักเสียรับผ่อนไม่มวยแล้วแก้วตายอย่าอาวรณ์อยู่นี่ก่อนเถอะนะเจ้าอย่าเศร้าใจ แล้วก็รายงานตัวกับนางกับพายงามว่าตัวเองเนี่ย นะคะเป็นคนของขุนแผนนะ มาช่วยไว้นะไม่ตายแล้วนะไม่เป็นไรแล้วนะอย่าไปไหนนะรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปบอกแม่ให้ นะคะก็สั่งจะไปไหนนะ แม่ของเจ้าเราจะบอกออกมารับและหายว่าผู้วางตามวิสัย ผีมันไปเร็วมาเร็ว เจ้าพลายงามยามเย็นไม่เห็นใครก็ร้องไห้หาแม่ชะแงมองชะแงคอยเธอนึกถึงเด็กนะ เด็กอายุแค่9 ขวบถูกทิ้งอยู่กลางป่า จะเป็นยังไง ความหวาดกลัวมีไหมถ้าเป็นเราอะ เราจะกลัวไหม ดูสิจะไปเรือนเพื่อนทางที่กลางป่านึกน้ำตาหยดหยอกลงเกาะถอย เจ้าแหงนดูสุริฉายก็บ่ายคล้อยให้นึกน้อยใจพ่อพุดล่อลวงเห็นไหม ไปไหนไม่ได้จะกลับบ้านก็ไปไม่ถูกมันมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็น้อยใจพ่อพ่อก็คือขุนช้าง ทำไมถึงหลอกลวงให้เรามาทำไมเอาหลอกลวงเรามาทำร้ายอย่างนี้ เสียแรงลูกผูกใจจะได้พึ่ง พ่อกดครึ่งสิ่งไรเป็นใหญ่หลวงโอ้มีพ่อก็ไม่เหมือนเพื่อนทั้งปวง มีแต่ลวงลูกรักไปหักคอ เที่ยวผันแปรแล ลูกละนี้มิอยากเรียกพ่อดอก จะไปบอกแม่วันทองให้ฟ้องพ่อเที่ยวผันแปรแลหาน้ำตาคลอนึกระย่อเยือกเย็นไม่เห็นใคร มีความหวาดกลัวแล้ว นะคะมีความหวาดกลัวแล้วที่จะต้องอยู่คนเดียวนะคะ สะท้อนให้เราเห็นถึงเด็กที่ถูกทำร้าย นะคะมันมีทุกยุคทุกสมัย ต่อจากนั้นไงต่อดูครึ้มคลึกพฤกษาป่าสงัด ป่าตอนนี้เงียบแล้ว ไม่กวัดแกว่งก้านกิ่งประวิงไหวลมไม่พัดเลย จิ้งหรีดร้องก้องเสียงเคียงเลไลทั้งลองในเรื่อยแรกแววแวววับ ดูว่าร้องมองเนียงว่าเสียงแม่ ยืนจะแง้แลดูเงี่ยหูตรักตรักแปลว่าฟังนะคะ อยู่นี่แน่แม่จ๋าจงมารับวิ่งกระสับกระสนวนเวียนไป พอได้ยินเสียงดูว่ามันร้องก็นึกว่าแม่ร้องแม่จ๋าหนูอยู่นี่หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่แต่ใช่ไหม มองไปไม่มีใครเลย นะคะ ทีนี้ตัดลงพายงามปล่อยมันวนอยู่ในป่านั้นไปก่อน ฝ่ายพวกพรายกายสิทธิ์ฤทธิรุธเหมือนลมวุดวุ่นหนึ่งถึงไหนไหน ไปเข้าฝันวันทองถึงห้องใน เหมือนจะให้เห็นลูกคิดผูกพัน ส่วนนางผีพรายไปเข้าฝันนางวันทองแล้ว ครานั้นวันทองของโสภาเมื่อแก้วแววตาจะอาสันอาสันแปลว่าตายนะจ๊ะทันไหม คิ้วกระเม็นเป็นลางแต่กลางวันให้วันวันวิววิวหิวหาวนอนเห็นไหม คนโบราณเขาเชื่อหนึ่งภูตผีปีศาจสองเชื่อลางสังหรณ์ พอไม่หลับคลับคล้ายเห็นพายน้อยขุนช้างข่อยทับไว้ด้วยไม้ขอน ผวาฟื้นตื่นตาให้อาวรณ์สะอื้นอ่อนในอกตกตะลึง แปลได้นะมันมีคำยาก พอแมงมุมอุ้มไข่ใส่ตีอกนางผงกเงียบฟังดังขึงขึง ประหลาดลางหมังจิตคิดคะนึงรำลึกถึงเจ้าลูกชายเจ้าพายงาม เป็นไง นอนหลับฝันเห็นขุนช้างเนี่ยมันเอาขอนไม้เนี่ยทับ พายงามไว้ นะคะก็ผวาตกใจตื่นขึ้นมา แล้วก็เห็นอะไรแมงมุมที่มันอุ้มไข่ไปเห็นแมงมุมไหมที่มันมีลูกท้องมันขาวๆกลมๆมันอุ้มไข่ของมัน ตีท้องมันตีปึ้งปึ้งปึ้งก็นึกก็เป็นลางที่ไม่ดีแล้ว นะคะ ลุกออกมาหาจบไม่พบเห็น พอนั้นก็นึกถึงลูกแล้วก็มาถามตามหาแต่ไม่เจอ ที่เคยเล่นอยู่กับใครก็ไต่ถามแต่อีดูกลูกพ่อมันบอกความว่าเห็นตามพ่อขุนช้างไปกลาง นางแคลงหัวกลัวจะพาไปฆ่าเสียน้ำตาเรี่ยเรี่ยตกตกตกไหล ออกนอกรั้วตัวคนเดียวเที่ยวเดินไปโอ้อะไรเหลียวแลใช่ไหม เห็นไหม ก็ถามบ่าวไพร่เห็นพายงามบ้างไหม ก็ไม่มีใครเห็น พอดีมีบ่าวคนนึงบอกเอ๊ะเห็นตามขุนช้าง ไปในป่านะ ขุนช้างพาไปเที่ยวป่านะทีนี้เป็นไง พอฟังปุ๊บก็เกิดใจสั่นแล้วกลัวขุนช้างจะเอาลูกไปฆ่าเสียก็ออกเดินตามเลย นะ ไปคนเดียวได้ไม่เรียกใครเห็นคุ้มคุ้มคุ้มไม้ใจจะขาดเพราะพายงามสั่งสวัสดิ์ของแม่เอ๋ยเจ้าไปไหนไม่มาหาแม่เลยที่โคกเคยวิ่งเล่นไม่เห็นตัว เธออ่านตามนะแล้วดูสิการลำพึงลำพันความรักของแม่เป็นยังไงเมื่อลูกไม่กลับบ้าน กลับบ้านเย็นกลับบ้านไม่ตรงเวลาไม่โทรบอกไม่อะไรเนี่ยไม่ต่างกันนะ หรือล้มตายควายขวิดงูพิษขบไฉนศพสาบสูญเพราะทูลหัว นี่เย็นย่ำค่ำคลุ้มจะอุ่มมัวยิ่งเริ่มรัวเรียกล่ำระกำใจ เห็นไหม ตามหาลูกเสียงซ้อแซแก่กาผวาว่อนจิ้งจอกหอนโหยหาที่อาศัยจักจั่นเจ้ยร้องริมรองใน เสียงเลไลลิงลิงที่กิ่งผักลำทั้งเป็ดผีปีกแก้วแว่วแววหวีดเสียงจังหลีดกรีดแซ่ดังแตรสัง นางวันทองมองหาละล้าละลำหรือผีบังซ่อนเร้นไม่เห็นตัว คนเป็นแม่เวลาลูกไม่อยู่ลูกหายไปใจกังวลไม่เคยคิดในเรื่องที่ดีเลย คิดว่าลูกจะไปเจออันตรายอะไรไหม นะจะไปถูกควายขวิดตายไหมถูกงูกัดไหมถูกสัตว์มีพิษกัดหรือเปล่า จะคิดไปอย่างนี้ นะในปัจจุบันก็จะเปลี่ยนไปเอ๊ะลูกไปยังไงตกรถหรือเปล่าใครล่อลวงไปหรือเปล่าก็คิดสารพัดที่จะคิด นะ ในที่สุดยังไง นะคะเพราะถ้าตายก็ต้องเห็นศพ แต่นี่ก็ไม่เห็นหรือว่าผีมันลักพาไปซ่อน ก็คิดไปต่างๆนานาตามภาษาคนเป็นแม่ จะบนหมูสุรารำว่าครบขอให้พบลูกตัวหัวเอ๋ยแล้วรถเลี้ยวเขี้ยวแลจะแงเหงืออุตส่าห์เฉยหลักแล้ว พ่อแก้วตายนะ คนไทยเนี่ยชอบอะไรบนบานศาลกล่าว ถ้าหาอะไรไม่ได้ดังใจก็บนขอให้เจอเถอะ แต่ถ้าเจอจะถวายโน่นถวายนี่ก็ว่าไป นะก็เหมือนพวกครูทั้งหลายในเวลาที่หาเอกสารไม่เจอ คุณปู่คุณย่าช่วยด้วยนะคุณปู่คุณย่าขอให้เจอนะแต่จะเชื่อไหมล่ะว่าเจอจริงๆบอกสักพักหนึ่งเจอ หามาเป็นนานไม่เจอจนหมดหนทางแล้วอะ อุ้ยทำยังไงเอกสารสำคัญด้วย พอบนคุณปู่คุณย่าช่วยด้วยนะ เจอได้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแต่ไม่ได้ให้งมงาย นะคะ ทีนี้ทำยังไง ตะโกนเรียกพายงามสามสวัสดิ์ใจจะขาดคนเดียวเที่ยวตามหาสะอื้นโอ้โผล่เพเดินเอกาเอกาแปลว่าคนเดียว สกุณานอนรังสะพรั่งไทยนกก็ทำไมนะ นกเริ่มกลับรังนะ เห็นฝูงนกกกบุตรยิ่งสุดเศร้า โอ้ลูกเราไม่รู้ว่าอยู่ไหน ชะนีโหยโหยหวนลันจวนใจเงี่ยงอะไรแลหาน้ำตานอง นะคะเห็นนกป้อนอาหารให้ลูก ก็นึกถึงพลายงามแล้วตอนนี้พลายงามอยู่ที่ไหน พลายงามจะกินอะไรจะหิวไหม นะนึกถึงลูกสารพัดเลยพอชะนีมันร้องก็นึกถึงลูกอีกในที่สุดก็เดินหาลูกไปร้องไห้ไปนั่นแหละนะ พอแว่วแววแจ้วเสียงสำเนียงเรียกนึกสำเนียงหลายหนขนสยองคือขนลุก ตรงเชิงซุ้มคุ้มเคียงนางเนียงมองเห็นลูกร้องไห้สะอื้นยืนเหลียวแล ความดีใจไปกอดเอาลูกแก้วแม่มาแล้วอย่ากลัวคุณหัวแม่เป็นไรไม่ไปเรือนเจ้าเชือนแชแม่ตามแต่ตะวันบ่ายเห็นหายไปเห็นไหมพอได้ยินเสียง ก็กลัวเหมือนกันว่าใช่ลูกหรือเปล่า นะขนสยองก็ขนลุกเสร็จแล้วก็ทำไมมองไปก็เห็นลูกยืนร้องไห้อยู่ก็ด้วยความดีใจก็วิ่งไปกอดลูกแล้วก็ถามทำไมไม่กลับบ้านทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ เป็นอะไรสารพัดนะคะถามไทย เจ้าพลายน้อยไส้เศร้าแล้วเล่าว่าหม่อมพ่อพาเวียนวงให้หลงไหลแล้วทุบถีบหยิกจมูกของลูกไว้เอาขอนไม้ทับคอแทบมรณะ พวกพ้องของขุนแผนแล่นมาช่วยจึงไม่ม้วยแม่คุณบุญนักหนา ยังช้ำชอกยอกเหน็บเจ็บกายา พูดน้ำตาผอยๆด้วยน้อยใจ เป็นไงพอเจอแม่ก็เล่าให้แม่ฟังหมดเลยพ่อช้างทำกับหนูอย่างนั้นอย่างนี้นะทั้งทุบทั้งตีทั้งถีบทั้ง อะไรสารพัดเอามืออุดปากอุดจมูกลูกแทบตายเนี่ยแล้วก็เล่าให้ฟัง ดีนะที่บ่าวของขุนแผนนะเขามาช่วยเอาไว้ทำให้ลูก ไม่ตาย เป็นไงถึงตรงนี้แล้ว นะคะคราวหน้าเรามาดูกันต่อ นะคะว่านางวันทองจะจัดการยังไงกับขุนแผนกับขุนช้างหรือขุนช้างจะทำยังไงกับนางวันทองต่อ และนางวันทองจะบอกไหมว่าเอาลูกฉันไปฆ่าลูกฉันไปลูกฉันไม่ตายจะทำยังไง หรือนางวันทองจะหาวิธีทำอย่างไรจึงจะให้เจ้าพายงามพ้นจากน้ำมือของขุนแผน นะคะบอกแล้วว่าให้ดูนางวันทองจะได้รู้ล่วงหน้าเขากำลังมาเล่าย้อนไปย้อนมานะคะเอาละชั่วโมงนี้เราไว้แค่นี้เดี๋ยวเราต่อกันอีกชั่วโมงหน้าตามทันไหม ทันนะ โอเคค่ะชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ